ชวนรู้จักผู้กำกับคนล่าสุดที่จะมาคุมบังเหียน Fantastic Four นะครับ พี่คนเนี่ยพี่คนเนี้ยเนี่ยเขาชื่อว่าพี่แมตต์ชาร์กแมนนะฮะปีนี้แกก็อายุ สี่สิบเจ็ด ขวบเนี่ยสี่สิบเจ็ด ขวบพูดเป็นเด็กเลย สี่สิบเจ็ด ปีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นผู้กำกับอเมริกันเติบโตมาในครอบครัวอเมริกันในประเทศอเมริกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงพูดถึงพี่แมทเนี่ยขออนุญาตที่จะเล่าที่มาที่ไปของ Fantastic Four กันก่อนนะครับ Fantastic Four เนี่ย ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็น First Family หรือว่าเป็นกลุ่มเขาเรียกกลุ่มซูเปอร์ฮีโร่กลุ่มแรกของจักรวาลมาเวลเลยนะ คือ เขาบอกว่า Fantastic Four เนี่ยคือไอเดียของการที่สแตนลีย์เนี่ยไปเจอว่าเฮ้ยทาง ดี ซี เนี่ยเขาทำ Justice League แล้วก็เลยเฮ้ยกูอยากทำทีมซูเปอร์ฮีโร่บ้าง แต่กูไม่อยากทำเหมือนเขา ก็เลยสร้าง Fantastic Four ขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ที่อยู่คู่กับ Marvel มาโดยตลอดเป็นกลุ่มซูเปอร์กลุ่มแรกของ Marvel นะครับ ซึ่งก็มีความพยายามสร้างหนังไม่ว่าจะเป็นในเวอร์ชันปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ซึ่งไม่เคยได้ออกฉายมาก่อนนะครับ ในปี สองพันห้า นะครับ ก็สามารถประสบความสำเร็จเนาะ มีภาคแรกเป็น Fantastic Four ภาค สอง ก็ The Rise of Silver Surfer นะครับ ในยุคนั้นปี สองพัน ต้นเนี่ย สร้างมาแค่นี้แล้วก็แฮปปี้มีความสุขแล้วนะครับ หรือว่าภาคล่าสุดในปี สองพันสิบห้า กับ Fan Four Stick นะครับ ที่พยายามที่จะสร้างอะไรต่างๆ ให้มันมีความเป็นเขาเรียกว่ามีความสมจริงมากยิ่งขึ้น ไม่ได้มีความเวอร์วังอลังการในแบบเวอร์ชันของ Fantastic Four ในปี สองพันห้า ก็ตามแต่ แต่ว่าก็เรียกได้ว่าล้มเหลวนะ ล้มเหลวกันอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยท้ายที่สุดเนี่ย Marvel Marvel Studio เองก็ประกาศ Fantastic Four ของตัวเองหลังจากที่ควบคุมกับ Fox เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยวางกำหนดการไว้ที่วันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผู้กำกับที่ถูกวางตัวไว้คือจอห์นวัต จอห์นวัตเนี่ยเป็นผู้กำกับที่เป็นคนที่ทำไตรภาค Spider-Man ของทาง เอ็ม ซี ยู มาตลอดนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ไฟกี้อ่ะเหมือนชอบมากโดยการส่วนตัวแบบเฮ้ยคนนี้ดีแต่ว่าด้วยการที่เขาทำกับกับ Sony เนี่ยทางไฟกี้เองก็อยากจะให้เขาอ่ะหันมากำกับหนังที่เป็น เอ็ม ซี ยู เต็มตัวบ้างนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าพี่จอห์นวัตเองก็ไม่ได้มีไอเดียที่อยากจะแบบเฮ้ยอยากจะพอกับหนังซูเปอร์ฮีโร่แล้วล่ะหรือเหมือนแกจะหันไปทำทาง Star Wars แทนเออประมาณนั้นนะเขาก็เลยเออ ขอถอนตัวออกไป หลังจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวลือว่านี่ จอห์นคาซินสกี้นะครับคนที่เล่นเป็น Fantastic Mister Fantastic ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยจะมาเป็นคนกำกับแทนแล้วก็ให้พี่จอห์นวัตออกไปเพื่อจะเอาคนนี้มาแทน ซึ่งก็เป็นข่าวที่มันแปลกๆ เหมือนกันตอนนั้นผมก็ไม่เชื่อเท่าไหร่ บ้าบอสุดเลยคือเขาบอกว่าสตีเวนสปิลเบิร์กผู้กำกับพ่อมดแห่งฮอลลีวูดจะมากำกับนี้ต้นข่าวออกมาในช่วงของการก่อนงาน Comic Con มีคนบอกเนี่ยจะประกาศสตีเวนสปิลเบิร์กกำกับ Fantastic Four ผมก็บอกกับทุกคนว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ยังไงคนระดับนี้เขาไม่มาทำหนังอย่างนี้หรอกนะครับผมก็บอกแล้วเป็นไปไม่ได้ ซึ่งข่าวมันก็หายไปหลังจาก Comic Con แล้วเงียบหายไปมันก็เงียบไปก็นู่นนั่นนี่ต่างมา แล้วก็เมื่อกี่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประกาศเรียบร้อยนะครับ ว่าคนที่มากำกับเลยก็คือพี่แมทชาร์กแมนนะครับพี่แมทชาร์กแมนเป็นใครนะครับก็ต้องยอมรับว่าพี่แมทชาร์กแมนเนี่ยเขา เริ่มเริ่มชีวิตจากการเป็นนักแสดงเด็กนะครับคือซึ่ง Just the Ten of Us เนี่ยเป็นซีรีส์แรกที่เขาได้มีโอกาสที่จะไปเป็นนักแสดงเด็กในเรื่องนะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าแกเล่นอีกเยอะ เล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่น แล้วก็พอเล่นไปสักพักเนี่ยเขาก็ไม่เหมือนนักแสดงคนอื่นเนาะอาจจะไม่ได้มีพอโตแล้วอาจจะไม่ค่อยมีบทอะเล่นเป็นแค่แบบตัวละครเป็นเด็กอะเป็นนักแสดงเด็กได้พอถึงตอนนั้นปุ๊บเขาก็เลือกที่จะไปเข้าโรงโรงเรียนการแสดง แต่ว่าเป็นการแสดงแบบพวกแบบพวกเราลงละครโอเปร่าละครเวที แล้วก็ต่อไปที่มหาวิทยาลัยเยลนะครับเขาไปเรียนเป็น double major ก็คือไปเรียนใน สอง สาขาเอกคนอื่นมีแค่เอกเดียวก็หนักแล้ว พี่เขาเรียน สอง สาขาเลย สาขาแรกคือเรียนประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ศิลป์สาขาที่ สอง ที่เขา major ที่เขาเรียนเลยก็คือในเรื่องของ theater คือในส่วนของละครเวทีนะครับ ซึ่งหลังจากจบมาเนี่ยแกก็ทำละครเวทีอยู่หลายปีนะครับ แล้วก็เข้าชิงรางวัลต่างๆ มากมายตามประสานะครับ แต่สุดท้ายที่สุดแล้วอ่ะแกก็เข้ามาสู่ในวงการของซีรีส์นะครับ แกกำกับซีรีส์เยอะมากนะทุกคน เป็นซีรีส์ที่ผมแบบ คือตอนแรกอ่ะจะเอาทำเป็นรูปใบปิดให้ดูทุกซีรีส์นะ แต่ว่าด้วยความที่มันเยอะมากเว้ย ผมก็เลยเออไม่ไหว แต่ว่าพูดให้คร่าวๆเลยว่ามี Succession Mad Men Six Feet Under The Boy The Great House เอ็ม ดี Fargo It's Always Sunny in Philadelphia ในวงการซีรีส์เนี่ย ชื่อของพี่แมทชาร์กแมนเนี่ย คือ top แบบ top โคตร top เลย และที่สิ่งที่ทำให้เขามีชื่อเสียงมากที่สุดเลย คือการกำกับ Game of Thrones แค่ สอง ตอนนะครับ แกไม่ได้กำกับเยอะนะ แต่เป็น สอง ตอนที่เขาเรียกว่าเป็น สอง ตอนที่ใหญ่ เป็นตอนที่ใช้พลังงานมากๆนะครับสองตอนที่ว่าเลยคือตอนที่ชื่อว่า Spoil of War แล้วก็ Eastwatch เรื่องราวของ สอง ตอนนี้ก็คือตอนที่เอ่อ เดนี่ Dynasty ของเราไปเผชิญหน้ากับกองทัพที่นำโดยเจมี่แลนนิสเตอร์แล้วก็ชนะ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีตอนที่ประหารสองคนนี้ แล้วก็มีตอนที่ต้นๆที่จอห์นสโนว์กำลังจะออกไปนอกผากำแพง ก็จะเป็นการกำกับของพี่แมทชาร์กแมนนะครับ ก็จะเห็นว่าฝีมือการกำกับการเล่นกับ ซี จี การนู่นนั่นนี่ของเขาเนี่ย โอ้โห มัน มัน มันทำได้ มันเป็นคนที่กำกับงานสเกลใหญ่ มีมง มีม้า มีมังกร มีหิมะ มีอะไรต่างๆมากมายเนี่ย เขาเอาอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงในแง่ตรงนั้นนะคือตอนนั้นนะทำให้เขารู้สึกว่าเป็นเบอร์ top tier ของวงการจริงๆแล้วในการที่กำกับ Game of Thrones แล้วก็เป็น Game of Thrones ในวันเวลาที่สเกลมันใหญ่แล้วนะนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของแกนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยหลังจากที่กำกับในซีรีส์ต่างๆมามากมายมีชื่อเสียงแล้ว Marvel เองก็ไปชักชวนมาว่าเฮ้ยพี่ พี่แมท ช่วยมาดูตรงนี้หน่อย ช่วยมากำกับซีรีส์เรื่องแรกของเราที่จะลง Disney Plus Hotstar เป็นซีรีส์ที่เปิดตัวของเราเลย ช่วยมากำกับให้หน่อย ซีรีส์ที่ว่าคือ WandaVision นั่นเองนะครับ มีทั้งหมด เก้า ตอนพี่แมทเหมาเหมาไปเลย ถ้าผมจำถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ เหมาทุกตอนในการที่จะเป็นคนกำกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็ยอมรับว่าเป็นแรงกดดันมหาศาลนะ เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่จะเปิดใน Disney Plus ถ้าแป๊กนี่ก็คือเจ็บปวด แต่ว่า Marvel เองก็อ่ะพี่แมทจัดไปนะครับ ก็สำหรับผมผมชอบมาก อาจจะไม่ชอบ สอง ตอน หนึ่ง ตอนสุดท้ายที่มันเป็น มันรวบรวบตึงแบบหนังซูเปอร์ฮีโร่ไปหน่อยแต่ระหว่างทางในแง่ของอารมณ์ในแง่ความรู้สึกในแง่ของเทคนิคในแง่ของการแสดงต่างๆในแง่ของการกำกับต่างๆมากมายของซีรีส์เรื่องนี้ โดนใจผมมากเป็นสไตล์ที่ผมชอบเลยผมอาจจะไม่ชอบสองตอนสุดท้ายแต่เนื้อหาโดยรวมทั้งหมดผมชอบซึ่งก็ทำให้พี่แม็กเนี่ยสามารถ เอาตัวเองแล้วก็ทีมงานเนี่ยเข้าไปชิงเอมมี่ก็คือรางวัลออสการ์สำหรับทีวีนั่นแหละหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าแกก็เออแกก็เหมือนเบอร์ใหญ่มากยิ่งขึ้นจากการทำมาเวลแล้วก็เลยโดนทางค่ายพาราเมาต์เนี่ยจีบไม่ใช่จีบจีบติดแล้วล่ะไปตกลงสัญญากับพาราเมาต์ว่าจะทำ Star Trek ภาคสี่ให้ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเขาบอกติดต่อคริสแพทกำลังติดต่อคนอื่นต่างๆมากมายไปทำให้แล้วก็ในอนาคตเนี่ยแกก็จะมีโปรเจกต์ในการที่จะกำกับสองตอนแรกของซีรีส์ Godzilla ให้กับทาง Apple ที วี ก็ถือว่าโอ้โห เป็นคนที่แบบโอ้โหงานยุ่งมากเลยแบบโอ้โหแน่นอะสุดๆเลยอะแต่หนังมาหักมุมตอนสุดท้ายนะฮะหลังจากที่งานแกรัดตัวขนาดนี้ปึ้งประกาศออกมานะครับว่าพี่พี่แมทเนี่ยของเราเนี่ยคือมารับงานเป็นผู้กำกับของ Fantastic Four แทน ปึ้งตรงนี้นะครับซึ่งก็สร้างความช็อกกับทุกคนนะครับคนที่ช็อกที่สุดไม่พ้นใครรู้ไหมฮะพาราเมาต์ กูอุตส่าห์จีบให้เขามาเป็นเออ Star Trek ภาคสี่มึงไปสอยเขามากำกับไอ้นี่เลยเหรอมึงมาสอยเขามากำกับ Fantastic Four เลยเหรอแล้วแล้ว Star Trek กูจะทำยังไงล่ะสุดท้ายแล้วคือเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะพี่แมทก็ต้องถอนตัวจาก Star Trek บอกว่าเฮ้ยตารางเวลาไม่ได้ไม่มีเวลาไปกำกับ Star Trek เขาเลือก Fantastic Four เองผมไม่รู้นะว่าใครมาก่อนมาหลังแต่ถ้าที่ผมอ่านข่าวอะไรต่างๆมากมายผมรู้สึกว่า Marvel มันน่าจะมาที่หลังแล้วก็ถามแมทเอาไหม Fantastic Four เอาไหมพี่แมทก็แบบแต่ผมทำ Star Trek ไว้แล้วนะถ้าผมไม่ทำเขาจะฟ้องผมหรือเปล่าผมเดานะดิสนีย์คงบอกประมาณว่าเฮ้ยแมทไม่ต้องห่วง น้องมาเลยน้องมาข้ามมาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่าใช้จ่าย Star Trek อะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ออกให้เองเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะพี่พี่พี่ดูให้น้องเองค่าปรับเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ดูให้น้องเองผมว่าวงในมันต้องแบบนี้เพราะว่ามันถึงขั้นที่ ผมได้ยินข่าวบางบางบางแหล่งนะบอกว่าตอนนี้เขาเริ่มสร้างเขาเรียกว่าเหมือนเริ่มสร้างฉากเริ่มสร้างเซตเพื่อการถ่ายทำแล้วอะเพราะฉะนั้นมันก็ต้อง progress ไปไกลแล้วแล้วขณะที่คุณอยู่ๆคุณเข้าไป hijack เขาออกมาไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วแบบ hijack แบบเห็นเห็นว่าไม่ได้ hijack แบบแบบเฮ้ยอยู่ๆเปลี่ยนใจแบบเพิ่งคุยยังคุยไม่เสร็จอันนี้คุยเสร็จแล้วสร้างเสร็จแล้วแล้ว hijack มาผมว่าต้องมีค่าใช้จ่ายที่สำคัญคือพาราเมาก็ออกแถลงการออกมาก็ออกแถลงการในแง่บวกนะบอกว่าเราเสียใจจริงๆที่พี่แมทไม่อยู่กับเรานู่นนั่นนี่เขาเป็นคนที่เก่งมากมายนู่นนั่นนี่เพราะฉะนั้นถ้าจบด้วยดีแบบเนี้ยผมเดาว่าก็น่าจะทางดิสนีย์เองก็น่าจะยอมจ่ายตังค์ในระดับหนึ่งให้กับทางพาราเมาเพื่อที่จะดึงพี่แมทมาทำในหนังเรื่องนี้ได้ก็แปลว่าคงเป็นคนที่เขาต้องการจริงๆแล้วก็ไม่แน่ว่าพี่แมทก็อาจจะมีเขาเรียกว่ามี pitching ที่โดนใจทาง Marvel มากๆ แบบปกติแล้ว Marvel สำหรับใครไม่รู้นะครับผู้กำกับที่จะมากำกับหนัง Marvel เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไปจิ้มคุณมานะ คือถ้าคุณไม่ใช่เบอร์ใหญ่แบบแซมไรมี่อะไรพวกนี้คุณต้องมา pitching นะครับไทก้าไวติตี้ที่ทำทอภาค สาม ก็ต้อง pitching ก็คือคุณ pitching ว่าคุณอยากทำซูเปอร์ฮีโร่คนนี้ออกมาแนวไหน ก็คิดว่า pitching ของพี่แมทคงดีมากจริงๆ จนกระทั่งแบบอาชนะเอาชนะเอาชนะเวอร์ชันของจอห์นวัตได้ และ pitching ดีจริงๆ ทางมาเวลก็เลยบอกว่าเออ กูเลือกมึง กูยอมจ่ายตังค์ให้พาราเมาต์มึงเอามึงมากำกับหนังของกู pitching ดีไม่ได้แปลว่าหนังดีนะ กัปตันอเมริกาไอ้กัปตันมาเวลที่ผมไม่ค่อยชอบก็ pitching ดีมากแบบ เก้าสิบ มีความเป็น Terminator อะไรต่างๆ หนังจริงก็อาจจะไปไม่ถึงตรงนั้น แต่ว่าอย่างน้อยมัน pitching ได้ดีเขาก็ดึงคนนี้กลับมากับเอ้ยดึงคนนี้มากำกับ Fantastic Four นะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าโปรเจกต์อื่นของแกอย่างกำกับ Godzilla สองตอนแรกยังได้ทำอยู่ไหมหรือไม่